โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆเดียวที่แสนหวาน เดี๋ยวนี้ลูกกำลังจะถูกพาขึ้นไปข้างบน ด้วยการสบตาของพ่อ
Be taken beyond
การถูกพาขึ้นไปข้างบนนั้นเหมือน
master.
หมายถึงการมาเป็นนายของสวรรค์
The question for today's
คำถามของเมอรีในวันนี้ ใครล่ะที่สามารถ
practice the direction
เอาคำสั่ง
to break away
ที่จะตัดขาดจากทุกคนอื่นๆแล้วติดต่อ
from else connect oneself
ตัวเองอยู่กับผู้เดียวเท่านั้นเข้าไปสู่ในการปฏิบัติได้คำตอบ
only. Those who have
ผู้ที่มีเป้าหมายและจุดหมายอย่างชัดเจนอยู่ในสติปัญญาของเขา เป้าหมายและจุดหมายของลูกก็คือการขึ้นไปสู่แผ่นดินของการหลุดพ้น ลูกลูกจะต้อง
Remove
เอาโยคะสติปัญญาของลูก
even from your own body
ออกไปจากแม้นกับร่างกายของลูกเองและฝึกฝนที่จะอยู่ในความเงียบ
and
เหนือการพูดคุยและ
you have
ภาพยนตร์
to
เพราะลูกนั้นจะต้องไปสู่ความเงียบนั่นก็คือไปสู่นิพพานดินแดนที่อยู่เหนือเสียง
So
ดังนั้นบาบาบอกว่า
our
นี่คือเป้าหมายและจุดหมายของเราชัดเจน
that we
ที่เรานั้นจะต้องขึ้นไปอยู่เหนือเสียง ดินแดน นิพพาน
in the land of Nirvana. Lessons
สาระของคุณธรรมในวันนี้
First,
จุดแรก ให้คงอยู่อย่างมั่นคงอยู่ในศาสนาดั้งเดิมของลูกและมีประสบการณ์กับความเงียบ
remain
เพราะเดี๋ยวนี้เป็นเวลาที่จะไปสู่นิพพาน แผ่นดินที่อยู่เหนือเสียงแล้ว จุดที่สองลูกนั้นเป็นลูกของผู้ประทานความสุข
happiness.
เพราะฉะนั้นจงให้ความสุขกับทุกๆคน
Happiness,
อย่าได้ทำให้เกิดความทุกข์กับใคร
one,
จงมาเป็นดอกไม้ที่แท้จริง
flower,
ทำงานรับใช้และก็เปลี่ยนหนามให้เป็นดอกไม้
do service and change thorns into flowers.
พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นเป็นนายผู้ทรงอำนาจ
Authority,
ผู้ที่เต็มไปด้วยพลังทั้งหมด
powers,
และเป็นผู้ที่ใช้ทุกๆพลัง
I repeat,
ขอให้ลูกนั้นเป็นนายผู้ทรงอำนาจ
authority,
ผู้ที่เต็มไปด้วยพลังทั้งหมด
all the powers,
และเป็นผู้ที่ใช้ทุกๆพลัง ลูกๆผู้ที่เต็มไปด้วยพลังทั้งหมด
all the powers
ตลอดเวลาคือนายผู้ทรงอำนาจ
authorities,
ถ้าพลังเฉพาะ
If a particular power cannot be used at
ไม่สามารถถูกใช้ในเวลาที่ต้องการแล้ว ลูกก็ไม่สาม
particular power cannot be used
ถ้า พลังเฉพาะไม่สามารถถูกใช้ในเวลาที่ต้องการแล้วลูกไม่สามารถถูกเรียกว่าเป็นผู้เป็นนายผู้ทรงอำนาจได้
If
ถ้าแม้แต่หนึ่งพลังขาดไปลูกก็จะถูกหลอกลวง
that
ในเวลานั้นแล้วลูกก็จะสอบตก อย่าได้คิดว่าลูกนั้น
do not think have all the
มีพลัง
other
อื่นๆทั้งหลายแล้ว
and so
และจะเป็นอะไรถ้าพลังหนึ่งขาดหายไปเล่า
everyone matters.
ทุกๆพลังนั้นสำคัญเพราะแม้แต่หนึ่งนั้นก็ยังจะ
Therefore,
ทำให้ลูกล้มเหลวได้ เพราะฉะนั้นอย่าได้ให้แม้แต่หนึ่งพลังนั้น
even one
ขาดหายไปและใช้พลังนั้นในเวลาที่ถูกต้องแล้วต่อมาลูกก็จะถูกเรียกว่านายผู้ทรงอำนาจได้
then Today's
คติพจน์ในวันนี้การลืมการบรรลุผลของลูกคือการมาเป็นผู้ที่เหนื่อยล้า
to forget your To forget your attainments is to become tired,
เพราะฉะนั้น
and so
เรา ลืม
keep your
การบรรลุผลตัวเองเราก็เริ่มเหนื่อยล้าและดังนั้นให้รักษาการบรรลุผลไว้ข้างหน้าลูกอยู่เสมอ
to forget attainments is to become tired,
การลืมการบรรลุผลของลูกคือการมาเป็นผู้ที่เหนื่อยล้าและดังนั้นให้รักษาการบรรลุผลของลูกไว้ข้างหน้าลูกอยู่เสมออัจฉะโอมชานติ
keep your